ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ แล้วก็เดินทาง นะครับมาถึงบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้ยายนี่
แอดชิดนะครับ ที่
ยายนี่ เอาน้ำในตู้เย็นมาเนี่ย
บ้านหนองแสง นะครับตอนนี้ก็
เอาน้ำในตู้เย็นมาเนี่ย
เดินทางมาถึงนะครับ
เออ น้ำเย็นๆนะมาเนี่ย ฮะ
เย็นอยู่ดอก
ครับ ครับแล้ว เร็ว ขึ้นทั้งหมดแล้วพ่อ ไม่ยังกอบพักกันขึ้นเงื่อนข่อยไปยังพักกันพักกันหยองก็ว่า เลขที่เก้าสิบแปด ทับหนึ่ง
เรียบร้อย
โมงนึง
แก้มพ่อบอก
ลูกท่าในเย็นนั่นแหละ
บ่หลายเลย
ไม่บ่ว่าเราเย็นแล้ว
บ่มีงบ
มันจะกันแดดได้ปั๊บมันก็ร่มเป็นร่มเย็นเขาแล้ว
บ่มีงบพอ เงินมายืมกันนะ นี่เดินสั่งเอ่อ
พอร่มมันจะเข้าทุกทางทุกทางเลย
นี่ล่ะ ฮะ
มันมีสระน้ำครับ
นี่ยัง เอาติล่ะ
ไอเย็น
เอาไปยังอีกศาสตร์อ่ะ
ลุงงานหนึ่งมันซ้ำหนีบ่ล็อกล็อกนี่บ่งานหนึ่งอ่ะ ให้หน้านี่ไหมครับ มีงานบ่ เกินบ่ครับ ผมมาติดขุดงานเดียว ขุดสระงานเดียว พี่ต้อง น้ำ
เพื่อนเฮ็ดไว้บ่ให้มันลงมันบ่ให้มันลงตกซื้อ
เหมือนน้ำนี่บ่
เฮ็ดไว้บ่ให้มันลงตกซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวอันทาน้ำเย็นที่ตู้เย็นกัน
พูด นี่ผมซื้อมาหลายอยู่สิบสี่ซองคุณเหรอของเซเว่นเรื่องว่า
โอ้ยสองจาลุงลุงสองจาจะใส่ตารางเฮือนลุง
โอ้
ปวดปวด ส่งเหล็ก
มันก็ได้มันเน็ตยากนะ
มาเฝ้ามาเฝ้า
ไฟไม่พอเนาะ
แต่ว่าบ้านมันตากแดดเนาะ
ใช่
ครับ
ไฟไม่พอมัน
ไปไม่พอครับเร่งอันนั้นเข้าไปครับมันติดมันต้องยืดยืด
อืม
เอาครับ เพราะว่าของที่มันเป็นไฟปลายมั้งไม่ได้เดินมาจากหม้อกันมันเขาลากมาจากบ้านตา
ไฟปลายไฟปลายต่อมาจากเงี้ย
โอ้ยเขาลากเอ็นนี่มานี่ไง สายเบอร์สี่เองลากมาน่ะ
ต่อมาจากเงี้ย
อืม ลากมาจาก
เจ้าตัวเป็นคนต่อพ่อใหญ่นี่เลย พี่ใช่เป็นคนต่อ
นั่นละเขากับไฟมันเอามาใส่ได้
ตะเกียบต่อมาใส่ปั๊มมือซื้อนะ
เออ
ไม่ได้เอาของเพื่อนเลย
มันมาเจอมันมาเจอตู้เสื่อมมันเลยใส่ไฟบ่พอ คนใส่ไฟหลายพร้อม
มันบ่อยู่
มันมีลวดอะไรกินอยู่ดีพอ
ไฟทางนี้บ่อยู่เลยนี่
รู้ว่ามันยังพอเติมเนี่ยอยู่แต่ อยู่แต่ช่วงน่ะมามา
เก้าสิบครับ
มันบ่อยู่เลย ปรับร้อยนะ
เอาร้อยเลย
ปาดร้อยปาด
มันสุดแล้ว เลยเก้าสิบมันเด้งสุดข้างในตัวนี้
แล้วลวดเท่าไหร่นะ
ลวด สองจุดหก ครับ ลวด สองจุดหก ไฟเก้าสิบเต็มแล้ว คนใส่ไฟมันเป็นไฟป่ายเนาะครับเนาะ
เรียกว่าเป็นน้ำสายก็บ่จัก
แต่ต้องแดงมันหน่อยพอไม่ต้องเอาแบบ
เอาปลั๊กตัวนั้นขึ้นมานะขึ้นง่าย ไปมามันบ่ติดสายสายมันมันกดพร้อมนะมันสะสมความร้อน เอาเอาไฟตอนนั้นขึ้นมาดูสายสายไฟตอนนั้นบ่ได้ใช้นะ
เป็นยังไงนะ
เพราะว่าเขาบ่ได้ฟื้นออกเด้มันสะสมความร้อนได้ไฟ นั่นแหละ วันออกที่ไหนใช้ก็ได้อย่างนี้
เอา
ได้ครับ
มีปัญหาเขาออกดิ
เออ
เอาปลั๊กน้ำติดขึ้นมา
เอาขึ้นไปให้ข้าเจ้า
แล้วมันบ่ติดนะตัวสีแดง
เอาตัวนั้นยัดลงมาให้ข่อยพ่อ เอานี่เอาตัวนี้บ้านเนี่ยเอา
เดี๋ยวผมไปแป๊บนึง
เอาสิโยนให้อันนี้เอา
แต่แม่นตู้คอยนะฟิวขาดพร้อมลุงเลยนี่
เอา
นับหนึ่งถึงสิบ
ดอนลงไปก่อนเนี่ย โอ้ฮ้อน
ร้อนออกไปมัน
สายมันฮ้อน
มาหอดตัวไม่แล้วฮะนะ ไม่แล้วฮะนะ
ติดไฟน้อย
ไม่แล้วฮะ
ใส่เนี่ย
ส่วนส่วนน่ะ
ลีลาของเจ้านี่ สายมันฮ้อน
ตอนนั้นมันเป็นคนละทางนะเจ้าโอ้ยของแข้งของขาเจ้าเลย
เดี๋ยวเจอมาเลยได้แล้ว รับไฟเด้
เรา
เจ้าเลยมันใช้สิ่งใหญ่ที่การ สายไฟเราบอกเด้อ
โอ้ย
มา
ครับ
มาครับพอดีโยนข้างนอกนะ
กระจกเจ้าเด้อ
โอ้ครับผมได้แล้วได้แล้ว
เพราะว่ากระจกข่อยไหมเอาไม่ใช่หน้าเบียน ไอ้บ้าเอา
ลุงลุง
เอาแล้ว
ลุงวาง
ติดโบดูโบหากินดีดีก็ วางไปแล้ว
พ่อกินข้าวยัง ฮะ มันมีไข่ต้มอยู่อะ
นะ
ให้พาแวะขี่มาบอกพ่อจะกินไปตรงไหนจอดนะมาเรื่อยมาเรื่อยไม่ได้จอดไม่ได้แวะไหนเลย
โอ้
ไฟ
เออมันมันไม่ถึงง่าย
ฮะ
เอาชิดแล้วครับเต็มแล้ว
คิดแล้วบอก
ผมไปกินมาเมื่อกี้มันกินยา
เออมันสายไงก็กันไง
กินมาสดเลย
ลงเสาปูนได้ ลงเสาปูนแบบ
นี่ได้ครับ
เผื่อเขาเชื่อมนะครับขาดง่ายก็ใจเลย
เออ
แล้ว
ไอ้ยาทิ้งไว้นี่เด้อ มันผู้เฒ่ามันติดเผาอัน ก่อไม้ก่อไผ่
เอ๊ะพอฟื้นเอาแคนตาลูปมาฝาก ถ้ากันขาด แซ่บบ่พ่อ
ที่ได้มันปล่อยมันก็กินเลย
ก็มือก่อนคอยซื้ออยู่ตรงคุดเรือคำอยู่คอยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้คนเลยลืมเอามากินนำเนาะสามถุงร้อย
สอง
เอออ่อนๆเลยเมียคอยกินทีอันแล้วเพิ่นว่าบ่ให้กินหลายเพิ่นว่าเดี๋ยวอ้วนเพิ่นว่าลืมกินเลย
ตายแต่โทรศัพท์เนาะ
โอ้ยน้ำตาลขวด กินมาบ้านะ บักตาล ตาลกับน้ำอ้อย
น้ำมัน
คุณคุณไหนคุณนี่บ่ครับ หลายขวดเนี่ยคนนี้แล้วประมาณน้ำมัน
มองได้
มันได้เปิด
อ้อหนองแสงแปดกิโลหรือแม่นละว่ะเป็นใจ ขี่มา
อ่า
ผมก็
คือได้แต่หัวแต่ละกิโลแปด
ผมก็ส่งโลเคชั่นไปในกลุ่มอยู่เด้เด้กับเบิ่งอยู่
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่แปรไม่ใช่แปร
ครับ
บ่ได้เปิด
อะไรอ่ะ
ผมนี่เปิด
ข่อยก็เบิ่งตาม location นะ
นี่เหรอถ้วยแจ่วอะไรนี่เหรอ
อันนี้มันแบบมืออาชีพนี่เนี่ย
ใช่ไหมเนี่ย
แม่น
ให้คุณนายม้วนก่อน
จะบอกคนนี้มันต่อกันบ่
ฮะ
โอ้มันสิแตกแล้วอ้าย ว้าย
เราย้อนลงก่อน
เอาเก็บเออเอาเก็บไว้ขายมาละ
คือที่ไปใส่เลย เขาโฮมติ
เขาไม่ยอมจอดเขาไปจอดอยู่หนาทำไมเจ้าทำไม
ป้าตัว บอกว่าจอดอยู่เฮือนนี่แหม่นี่แหม่เฮือนนี่แหม่
มันแคบ
แคบยังไงไอ้ของ
มันแคบ
โอ้ยบ่มีฝีมืออีหลีเนาะโอ้ยเนาะ
มันแคบมันแคบ
ถอยหลังเขาอะไรถอยหลังเขา
ว่างสไลด์ไป เดี๋ยวสไลด์ดึงไปตัวมันจะง่ายจะไปแท่งสูงหกเมตรนั่นแล้ว โอ้ย
พ่อเราสุดยอดเลย ปาดมานี่เลยผมพ่อ
ปลาเราเคยกินได้ไหม บ่ได้กินน้ำมัน บักตาลนี่มองแซ่บมันคือน้ำมัน
นี่แค่ไปเสีย สไลด์ไปเลยแบบนี้สไลด์ไป สไลด์ไปสไลด์ไปเลย นั่นละ
มีใครใช้ไฟทำอะไรมัน
เออ เจ้าจะแท่งขึ้นเลยมัน
มีคนเปิดพัดลมบ่
มีคนเปิดพัดลมอยู่
ลมบึ้มลงมาเลยเดี๋ยว
บอบ่ได้เปิด
ไฟมันตก
มีแต่ไฟเครื่องเชื่อมตัวเดียวบ่นี่ใช่
แมนครับ
ใช่ตัวเชื่อมตัวเดียว กับชาร์จแบตโทรศัพท์
โอ้พัดลมเจ้าอยู่ข้างในเด้
ยูทูบเบอร์
ฮะ
จะปิดไฟหรอวะ
ปิดแล้ว
ดีแล้ว มาจากนี้
เดี๋ยวโทรมา
ฮัลโหล
จีลากรถลุง จีลากที่สา
ฮะเขาเจ้ากำลังหว่านแหกันอยู่
ยัดยัดยัดรถ
ฮะ
ลูกสาวนี่คือแหง
แล้ว
ลูกสาวมันคนบริษัทไฟไหล
เออ มาปิ้งมามาปิ้งปลามาลาบปลานวลจันทร์ที่กินด้วยนี่
มันฮ้อนน้ำเอ้ยไฟปลายด้วยนี่ ปลายไปเสาอยู่ปูนเสาจะเป็นโคตรไก่เลย
โอ้
ลาบเหนียวบ่
จากเสามาหอดเทียน
มาตำบักหุ่ง
จากเทียนดึงสายเบอร์ซีมานี่อีก
มางมหอยไปต้มนี่ไป
เศร้าอย่างเงี้ยเศร้า
จริงๆอ่ะมันต้องเดินสายสิบเบอร์สิบหกมา
ได้ สี่ตัวห้าตัวนี่ละ
ผมจะเอาจากเขาอันนี้เลย จริงๆเบอร์สี่เดินมา
เอาก็มาตึกเอาอีกแล้วเนาะคือ เขาจะตึกกินเที่ยงตึกกินแรกท่านไหนมีอยู่
แบบนี้
นะ
จะสอบแบบนี้บ่อยู่
มางมหอยนี่พวกเจ้าอะนะ ซื้อบางบางมาฝากไม่ย่อยบ่ล่ะ
ถอดไม้ครับ มีผลหูเด็กก็คือเก่า เก่าเดียวกัน
เอาตลาดที่เจ้าไปซื้อผลไม้บ่มีบ่
อันนี้มาบังเครื่องเนาะ
ตลาดเจริญศรีไหม
เครื่องห้อน
อาจารย์เข้ากลุ่มมาว่าก็ได้ตลาดกลุ่มมาว่า
โอ้ เอาเผาเลย
เออบ่ต้องบ่ต้องไปหยังดอกเดี๋ยวข่อยสิเข้าไปซื้อเนื้อมาให้เพิ่นซอยจุอยู่เดี๋ยวผมไปซื้อเอาดอกมากๆเจ้าจะ เออตลาดสดกลุ่มภาวะปี ซื้อซื้อถ้าถ้าถ้าก็ถ้านั่นก็มันมันผ่านเขียงเนื้อก็แวะเขียงเนื้อให้เด้อมันมีเขียงเนื้อสดอยู่หั่นเอามา เออก็หั่นล่ะเอามาให้พ่อใหญ่พลกับสร้างตั้มเพิ่นกินนั่น
ครับขนาดไฟเต็มเลยดิเนี่ยเก้าสิบคุณนะ
เอามาจากสองโลก็ได้มาเอามาเก็บตังค์ปลายทาง
มาโลดพุละโลบ่นี่
แต่ความร้อนเขาห้องก่อน
โอ้ย ซื้อมาซื้อมาเก็บตังค์ปลายทาง เอา โอเค ได้อยู่ได้ถ้าเขาเจ้างุ้มมือเปล่าก็ยังได้อยู่เนาะปลาหลายกระดอก เจ้าไปเบิ่งในคลิปเจ้าไปเบิ่งในคลิปเต๋อมันงุ้มมือเปล่ามันจับไปอยู่ในก่อบัวจับปลาได้เฉย เออเออเออโอเคครับ ไปใส่ระบบ
ตอนนี้พี่พอลลี่รับแล้ว
เออ ครับครับ
มันมุ่งไว้แค่
สไตล์บ้านสวน
สุดยอด
โอ้ ไม่นวลกินไรจ้ะ
สายไฟกันไปเห็นไปเนี่ย
โอ้กินกันเบิด
แสดงว่าเราหิวข้าวเลย
คือว่าไปกินข้าวยังไงหรอพ่อ ไม่เจียวไม่ต้มปลาเลย
ไข่ข้าวกับ ต้มไข่ แล้วก็ข้าวออกมา
ไข่ต้มกับมีอยู่หั่น
ไข่ต้มต้มไข่ เย้
พ่อมาไฟนี่เห็นไหม
ปรับก็เป็นสามเลย
แม่แม่มาไฟอันอันสาววินเทจเอาให้
สามสองเองใส่ไฟหลายไปแล้วครับ
พาน้องลูกไปตัดผมแล้วเอาไปเจอเรา
ใส่ไฟหลาย
คนบ่ได้มา ยูทูบ เพิ่นบ่เช่าหรือบ่
เข้า
เอาแล้วบ่บ่ได้ว่าบ่
เศร้าแล้วเบิดกำลังใจนะ
พอดีไปหา
มันน้ำใดก็จะเฮ็ด
เอาไปแล้วไปจอดเอ้าสาววินเทจเปิดร้านเสริมสวย
ยามมันก็มา อยู่ใจอยู่พันหน้านี่
บ่อยู่อยู่ห้องเงเงินข่อย บ่อยู่แถว โรงเรียนเทคนิคภูพาน
ทุกคน
อืมแต่ว่าแกอยู่บ้านแกอยู่พันนา
อ๋ออยู่พันนาบ้านเรา
แต่ว่ามันทำเลมันบ่ได้แกก็เลยมาเช่าอ่ะร้าน เปิดร้านเสริมสวย แต่ละมื้อแบบสองทุ่มกับเมื่อ
มันสตาร์ทมาตลอดนอนเลย
เพิ่นเพิ่นเลี้ยงหมาเลย หมา โอ้ยแล้วเมื่อมือมันเพื่อนน่ะแล้ว
เจ้า
ประหยัดน้ำมันเลยเนาะ
ชีวิตเจ้ากับชีวิตหมาบ่แพงกว่าชีวิตหมา
แค่ตะหนุเป็นตะหวานเลยเนาะ
หวานด้วยครับเอาป่ะครับ
เอาบักไฟบ่
เอาแมวคือแบบ
ไปเจียวบักม่วงส้ม
หวานแล้วก็ใส่นะ
ไม่ใช่ม่อนเจ้าก็กินแต่เจ้าเนาะพ่อใหญ่พ่นเพิ่นก็อยากกินน้ำแหม ไปลักกินแต่บักม่วงพ่อใหญ่พ่นนั่นละ
หน่วยละโลสองขีดก็ได้
ลุงบางอัน เอาใส่ถุงขึ้นไปเลยด้วยครับ
พวกเราไปหากินอยู่ใต้ต้นบักม่วงเลยยังวะ
ไว้
โพดครับโพด
อันนี้ถ้าอยากให้มัน
กินอยู่ใต้ต้นเลยเนาะ
ถ้าอยากให้มันแซ่บต้องให้แม่แม่เพิ่นป่าดแล้วไปแช่
โพดโพดกินอยู่ใต้ต้นเลยเนาะ มันก็เกินไป
ไฟหวานนะ
ไฟหวาน
เจ้าของบนนอนเฝ้าอยู่ฟังบุญบ่เห็นบ่
ไอ้เช็ด ไอ้เช็ด ไอ้เช็ด
พี่เจสไหน
เพิ่นว่าห้ามเด็ดแม่เพิ่นก็ไปปาดกินข้าต้นเลยแม่
โอ้ติ
กินกินดิบแล้วกินซุปก็แซ่บบ่บอก กินดิบแซ่บ
มันไม่ได้ยินแล้วมันฮ้อน
<laughs> ดีแล้วคนมีไฟก็อยู่กับแสงไฟตัว
โอ้บักไฟอยู่สวนนี่บ่
ครับครับ
หวานนี่
มากินมึงดูผมมันเป็นอะไร
นี่เอามานี่
หวาน
ไป
อดิศรเอามา
ผมมามา
บ่
เดี๋ยวบอกว่าเอามาแตกสาววินเทจยังคุยกันอยู่เมื่อกี้พ่อกันเลย้นะ
โอ
เอาวินเทจเอาให้พาเมียไป